ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเสริฐศักดิ์เดวงศ์สมบัตินะครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของกลุ่ม D Y by D X ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปิยะศักดิ์ ศุภจัตตุรัส สาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์พจน์โสภาพร สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรปัตอุ่นเมืองอยู่สาขาอิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือวัดครับ
สวัสดีครับ ผมนายวานิชกาลศรีอยู่สาขาอิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือวัดครับ
สวัสดีครับ ผมนายไตรพัฒน์วงศ์เมืองนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์แขนงโทรคมนาคมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัฒนาดลพัทรวุฒิวิชัยครับ เรียนอยู่ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
สวัสดีครับ ผมนายธรรมนูญแก้วโมตาดมาจากภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
สวัสดีครับ ผมนายภัทรพงศ์กินอ่อนมาจาก ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
สวัสดีครับ ผมนายสุรวิชัยแสงมณีพร มาจากภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐนนท์ทองกระโชคครับ เป็นนักศึกษาสาขาวิทยาสาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสตพลเวียงเชียนกำลังศึกษาอยู่สาขาอิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือวัดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนากรอภินาคุณนะครับจากโรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฤทัยธรรมโสรส อยู่โรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ไทยเยอรมัน สาขา